ประเทศไทยที่ทำได้มากขนาดนี้นะมันอาจจะมีแอปพลิเคชันที่คล้ายๆกันเนี่ยอยู่อีกสักประมาณ5อันแต่ทำไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นี่คือเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะให้ประโยชน์เยอะที่สุดนะและที่สำคัญมันเอาระบบ MLM เข้ามาสวม นะลำพังแอปพลิเคชันตัวเดียวเนี่ยไปใช้จ่ายแล้วได้ลดเนี่ยโอ้โหเยอะมากเยอะที่สุดในประเทศไทยเท่านั้นไม่พอมันไปเอาระบบ MLM มาสวมพอเอาระบบ MLM มาสวมโอ้โหแม่งจ่ายกันไม่รู้จะกี่ชั้นต่อกี่ชั้นที่ไอ้น้องพูดเมื่อกี้จำได้ไหม มึงไอ้หาอีกหน่อยตดก็ไม่ได้นะตดได้ตังค์นะมึง นะมึงไปใช้แอปพลิเคชันของมันต้องระวังอย่าตดแม่งได้ตังค์ นะเพราะตอนนี้เติมน้ำมันได้ตังค์กิน KFC ได้ตังค์กินแมคโดนัลล์ได้ตังค์อะไรอะไรแม่งได้ตังค์หมดเลยแล้วได้ซ้อนลงไปไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้นนะหลายคนเริ่มงงว่าแล้วมึงจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนหวั่นไหวเนี่ยกินก็ได้ตังค์ทำอะไรก็ได้ตังค์เห็นไหมครับนี่คือให้ประโยชน์เยอะมากพอเอาระบบ MLM เข้าไปสวมปุ๊บเนี่ยเกิดรายได้มหาศาลเยอะที่สุดในประเทศไทยและก็เยอะที่สุดในโลกนะผมเดินทางมาทั่วโลกแล้วผมยังไม่เคยเห็นระบบไหนที่มันให้เงินคนได้เยอะขนาดนี้ ยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยที่แรกของโลกนะเป็นระบบที่โคตรวิเศษ ทีนี้มาดู ในเมื่อมันดีในเมื่อมันวิเศษ แล้วทำไมมันไม่โต ทำไมมันไม่โตนี่คือคำถามที่ผมถามว่าเฮ้ยในเมื่อแม่งโคตรดีเลยโคตรวิเศษเลยถามว่าตั้งแต่อาจารย์สุชาติขึ้นมาพูดตั้งแต่ไอ้น้องขึ้นมาพูดเราว้าวตลอดเวลาเลยโอ้โหแม่งว้าวโอ้โหแม่งวิเศษมันดีอ้าวแล้วทำไมไม่โตวะนะปัญหาก็คือแบ